สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกอบัวพามาเที่ยวจิมทอมสันฟาร์มนะคะ อยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เป็นฟาร์มที่เปิดเพียงปีละครั้งนะคะ แล้วก็วันปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดมาตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวานะคะ แล้วก็จะเปิดให้ชมยาวๆไปจนถึงวันที่ สอง มกรานะคะ ก็จะปิดฟาร์มนะคะเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสมีเวลาว่างในช่วงนี้ก็มาเที่ยวนะคะ พาครอบครัวมาเที่ยวชมฟาร์มนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นฟาร์มซึ่งเอ่อนอกจากจะเป็นฟาร์มเป็นทุ่งดอกไม้แล้วก็ยังเป็น สถานที่ที่แสดงวัฒนธรรมของเอ่อทางอีสานนะคะ ให้เราได้เข้าไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็เตรียมขึ้นรถเข้าไปชมในฟาร์มกันนะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายภาพกับทุ่งคอสมอสหน่อยนะคะ มาถึงที่จิมทอมสันฟาร์มแล้วนะคะ ก็ เรียกว่า แลนด์มาร์คที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือทุ่งคอสมอสนะคะ เพราะว่า เป็นดอกไม้ที่มีความ อ่อนหวานสวยงามนะคะ ด้วยโทนสีของเขาคือสี ขาวสีชมพูสีม่วงนะคะ เวลาที่เขารวมกันอยู่เป็นทุ่งกว้างๆเนี่ย มีมนต์เสน่ห์ซึ่งทำให้คนที่มาชมดอกไม้เนี่ยมีความรู้สึกว่า สบายตาสบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ก็ช่วยทำให้ อารมณ์และจิตใจของเรานะคะ สุข สุขใจสบายใจขึ้นนะคะ ยิ่งอยู่กับธรรมชาติที่มีสายลมนะคะ ไม่มีแสงแดดแล้วก็มาชมทุ่งดอกไม้มาถ่ายกับทุ่งดอกไม้ที่มีลมพัดเหมือนดอกไม้เขาทักทายเรานะคะ เราก็ ต้องมา เก็บภาพเป็นที่ระลึกกับทุ่งดอกไม้กันนะคะ นี่ก็ดอกคอสมอสนะคะ สีชมพู ดอกใหญ่พอสมควร นะคะใบ ต้นของเขานี่มองไปมองมาคล้ายๆต้น อะไรนะ เหมือนผักชีใช่ เหมือนผักชี ผักชีที่เราเรียกว่าผักชีลาวอะนะคะ ที่ไปใส่แกงอ่อมอะ ต้นเขานะคะเนี่ย เนี่ยต้นคอสมอสนะคะ มองเผินๆนะ แต่เขาไม่ใช่ผักชีลาวนะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น <laughs> ตระกูลเดียวกันหรือเปล่าแต่ใบลักษณะเขาคล้ายๆเลยนะคะแต่เขาคือต้นคอสมอสนะคะ แต่ใบเหมือนผักชีลาวเลย แล้ว เหมือนมันจะมีต้นผักชีลาวฝรั่งนะต้นใหญ่อย่างเงี้ยใบคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีดอกอันนั้นก็หรือมีดอกก็ไม่รู้นะเพราะไม่เคยเห็นดอกเขาแต่เคยเห็นบางรีสอร์ทนะคะที่ไปเที่ยวมาแล้วเขาเอามาปลูกนะคะเขาบอกว่าเป็นผักชีฝรั่งนะคะก็เห็นแต่ต้นเขา แต่ไม่เคยเห็นดอกนะคะใบต้นเขาคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปเด็ด เด็ดมาดมก็เป็นกลิ่น กลิ่นออกฉุนๆนิดๆเหมือนกันนะคะแล้วก็กินได้ด้วยนะ นะคะ อ่ะอันเนี้ยจะเป็น ดาวกระจายนะคะ อันนี้คือไกด์ท้องถิ่นของที่นี่บอกกับเราอย่างนี้ว่าคอสมอสก็คือ ที่มีสีขาวสีชมพูสีม่วงนะคะส่วนดาวกระจายเนี่ยคือสีเหลืองสีส้มนะคะไกด์ของ ทาง จิมทอมสันฟาร์มเนี่ยน้องๆไกด์เขาเล่าให้เราฟังว่าอย่างนี้ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าคอสมอสเนี่ยก็คือดาวกระจายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาวกระจายนะคะสีเหลืองสีออกส้มๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใบ ก็จะสังเกตดูว่าอ้อใบเขาไม่เหมือนกันนะคะ ใบลำต้น นะคะคอสมอสเนี่ยจะต้นคล้ายๆกับผักชีฝรั่งเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะส่วนดาวกระจายเนี่ยลองดูใบเขานะคะ ใบเขาจะใหญ่กว่า แล้วก็เป็นแฉกๆนะคะ เป็นแฉกๆคล้ายๆต้น คล้ายๆต้นเล็บครุฑอะนะคะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะคะไม่ไม่เหมือนกันแต่คล้ายๆเปรียบเทียบให้ฟังว่าคล้ายๆใบต้นเล็บครุฑก็คือจะเป็นแฉกๆนะคะ อันนี้คือดาวกระจาย อ่ะเดี๋ยวจะ ให้ดูนะคะว่าคอสมอสกับดาวกระจายต่างกันยังไงอันนี้คือ คอสมอสนะคะเป็นพันธุ์สีชมพูนะคะ อ่ะเขาจะมีสีชมพูแบบนี้แล้วก็จะมีสี ชมพูเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะเนี่ยอย่างสีขาวเห็นไหมคะสีขาวด้านล่างนะคะอ่ะทีนี้ ใบของเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นใบ
ละเอียดเนาะ
ใบละเอียดใช่ค่ะใบละเอียดแล้วก็เป็น
คล้ายๆกับ
เส้นมันเล็กกว่านะคะเส้นเล็กเป็นแฉกๆเล็กๆอ่าอย่างที่บอกนะคะคล้ายๆใบผักชีผักชีลาวนะคะทีนี้
เส้นเล็ก
ลักษณะดอกเขาก็จะเป็น เห็นไหมคะคล้ายๆกับดาวกระจายเพราะฉะนั้นบางคนก็เลยจะเข้าใจว่าคอสมอสคือดาวกระจาย
อันนี้มันจะมีชั้นเดียวนะ
นะคะ อ่า คอสมอสจะมีชั้นเดียว
ชั้นเดียวนะอืม
อ่ามีชั้นเดียวนะคะเกสร
มีทั้งหมดกี่กลีบดูดิ
กลีบก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดแปดกลีบ
นะคะ แปดกลีบ นะคะเกสรก็สีเหลืองตรงกลางนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดาวกระจายนะคะ มาเปรียบเทียบกันนะคะกับดอกอันนี้คือดาวกระจายนะคะสีเหลืองแล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่จะออกก็คือส้มๆแบบนี้นะคะเหลืองส้มๆนะคะ
โอ้มันจะมีหลายชั้นดู
อ่า แล้วทีนี้เห็นไหมคะความแตกต่างที่เราสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าดาวกระจายเนี่ยเขามีกลีบ
อ๋อ สอง
หลายกลีบดอกเนี่ยเห็นไหมคะหลายชั้นมากเลย
สองชั้น
นะคะสองชั้นสามชั้น
อื
อ่า
ม
จริงๆก็น่าจะ มัน
น่าจะเป็นสองชั้นนะนะ
สับหว่างกันด้วยนะคะ
อืม
กลีบดอกเขาสับหว่างกันสองชั้นนะ
อืม
ดูด้วยตาแล้วก็คือประมาณสองชั้นนี่แหละแต่กลีบดอกเขาจะสับหว่างกันนะคะแล้วกลีบดอกเนี่ยมากกว่าแปดกลีบแน่นอน เมื่อกี้เรานับของคอสมอสได้แปดกลีบและมีชั้นเดียวแต่ดาวกระจายเนี่ยกลีบเขามาก
อืม มีสองชั้น
มากกว่าแปดกลีบแล้วก็สองชั้นและสับหว่างกันเห็นไหมเกสรก็ต่างกันนะคะ
มีสอนต่าง
อ่าแต่ลักษณะดอกดูเผินๆเหมือน คอสมอสนะคะแล้วทีนี้มาดูใบ
อืมอืม อ่าใบ
อ่า ดูชัดๆนะคะเห็นไหมคะใบ
โอ้ใบใหญ่เนี่ย
ใบเห็นไหมคะลักษณะก็คือคล้ายๆ กับ ใบของ เหมือนดาวเรืองไหมดาวเรืองใบแบบนี้ไหม
ไม่ดาวเรืองจะเล็กกว่า
ดาวเรืองเล็กกว่าใช่ไหมคะเล็กกว่า
อืม
ก็เนี่ยค่ะลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ดาวกระจายนะคะเป็นใบแฉกแล้วก็ใบใหญ่
อืม
ใบใหญ่หน่อยนะคะเมื่อกี้คอสมอสจะเป็น
ใบถี่ละเอียด
ใบถี่ละเอียดเหมือนผักชีลาวนะคะ อ่า แต่ดาวกระจายใบแบบนี้นะใบก็ต่างกันแล้วนะคะ คือมองด้วยตาเผินๆเนี่ยเวลาเขาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันเหมือนกันมากคล้ายๆกันนะคะ
อืม
นะเปรียบเทียบให้ดูอีก นะคะอ่ะ คอสมอสสีขาวเห็นไหมคะ
เอาในคอสมอสสีขาวชั้นเดียว
นะคะชั้นเดียว
มันก็มีแปดกลีบเนาะ
แปดกลีบนะคะสีขาวสีชมพูสีม่วงนะคะ
โอ้ต่าง อ่า ดูใบอีกทีสิ
อ่า นี่ไงนะคะใบเขา
โอ
ต่างกันไห้มคะกับ
ละเอียดเนาะ
ดาวกระจายนะคะ
อื ม
เด็กๆดูไว้นะคะ ดาวกระจายไม่ใช่ใบแบบนี้นะคะอันนี้คือคอสมอสนะคะนี่ใบคอสมอสต้นคอสมอสนะคะ
อื ม
ต้นคอสมอส
อืม
ใบคอสมอสและ
ดอกชั้นเดียว
ดอกคอสมอสมีชั้นเดียวมีแปดกลีบนะคะ ที่ ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อเลยนะคะธรรมชาติ ธรรมชาติเขาจะมีเสน่ห์ในตัวของเขาที่ ไม่ทำให้เราได้รู้สึกว่าน่าเบื่อนะคะ ดาวกระจายสีส้มก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ดูแล้วมี สีส้มนี่เป็นสีที่เขาเรียกว่า ให้พลัง
สีคลาสสิก
ให้พลังกับชีวิตนะคะเติมพลังให้กับชีวิต
สีส้มสีเหลือง
เป็นสีที่กระตุ้น พลังนะคะ ทำให้เราเกิด พลังใจพลังกายที่ดีนะคะ สีชมพูก็จะแนวซอฟต์ๆหวานๆละมุนละไมไปนะคะ สีส้มเป็นสีที่สดใส นะคะตัดกับ ใบของเขาสีเขียวๆเนี่ยเขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ระหว่างดาวกระจายกับคอสมอส คอสมอสนี่เหมือนจะดอกใหญ่กว่าดาวกระจายด้วยซ้ำนะ สีนี้ก็จะออก เหมือนชมพูเข้มเหมือนเหมือนม่วงจะบอกว่ายังไงเนี่ย
สีแดงเลย
เหมือนม่วงเข้มเหมือนบานเย็น
มันออก มันออกไปแดงเลยนะเนี่ย
หรือแดงกำมะหยี่ยังไงไม่รู้นะเกือบเกือบจะแดงกำมะหยี่แต่ก็ไม่ถึงกับแดงนะชมพูเข้มม่วงม่วงอ่ะม่วง เหมือนสีอะไรเนี่ยสี
ม่วง ออกแดงม่วง สีชมพูตรงกลางเนี่ยอืมสีชมพูตรงกลางเป็นสีอะไรเนี่ย
ม่วงเม็ดมะปราง อ่าตรงกลางจะเป็นเกสรสีเหลือง อันนี้สีชมพูเข้มมานิดนึง อ่าชมพูชมพูกลีบบัว นะคะ อันนี้ชมพูอ่อนๆน่า
คอสมอสเนี่ยมันจะมีแปดกลีบเนาะ
อู้ดอกที่กลีบใหญ่ๆก็มีนะคะกลีบใหญ่ๆเลยเนี่ย เนี่ยอย่างดอกเนี้ย อ่าลองมานับดูว่ามีกี่กลีบ
โอ้ อ่ามันจะมีแปดกลีบ
อ่าลองนับดูนะคะ
มันถ้าเป็นคอสมอสเนี่ยแปดกลีบหมดเลย
แปดกลีบนะคะเห็นไหมดูดีๆแปดกลีบ
อืม เกสรคล้ายๆกับทานตะวัน เกสรอยู่ตรงกลางเป็นกระจุก
อ่า ดอกใหญ่ก็คือใหญ่มากดอกเล็กก็มีนะคะดอกเล็กดอกใหญ่ สวยงามมากแล้วก็ต้นหนึ่ง
อันนี้ดอกตูม
ต้นหนึ่งก็จะมีหลายดอกอันนี้ดอกตูมอ่าดอกตูมเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็บานแล้วนะคะ เหมือนกุหลาบ เหมือนกุหลาบชมพูเล็กๆเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ย
เออสรุปแล้วคอสมอสนี่มันจะมีแปดกลีบ
แปดกลีบ
ถ้าเป็นดาวกระจายเนี่ยมันจะมีสองชั้น
สองชั้นกลีบสับหว่าง
อืม สวยมาก
ดูแล้วเพลินตาเพลินใจดี เนี่ย ตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังรอรถรับส่งนะคะ ก็ชมทุ่งดอกไม้ไปเพลินๆก่อนนะคะ ตรงนี้ถ่ายภาพ ได้เป็น หลายภาพเลยนะคะ เลือกหามุมเอานะคะ อยากจะถ่ายมุมไหน ดอกคอสมอส ดอกดาวกระจายนะคะ ก็เดินไปนะคะ เดินเลือกไปแล้วก็เดี๋ยวรถ รถรางก็จะวิ่งสับเปลี่ยนกันมัด รับนักท่องเที่ยวนะคะ ตลอดเลย แล้วก็เราเราก็จะไปจุดต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้เป้าหมายของเราก็อยู่ที่หมู่บ้านอีสานนะคะ ซึ่งที่นั่นก็จะมี เรือนไม้ โบราณของทางภาคอีสานไว้ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ นะคะ มีประเพณีวัฒนธรรม และตรงนั้นก็จะมีอาหารการกินนะคะ แล้ววันนี้พิเศษนะคะ เป็นวันหยุด วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะดูคอนเสิร์ตนะคะ ก็ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วอีกในราคาหนึ่งที่หน้าฟาร์มเข้ามาเลยนะคะ ก็จะ บัตรนั้นก็จะรวมอาหารบุฟเฟ่ไว้แล้วในมื้อเย็นนะคะ วันนี้มีคอนเสิร์ตจากวง อะไรนะเราจำไม่ได้นะคะ ของทางอีสานเนี่ยแหละนะคะ วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วย โอ้ตอนนี้กำลัง เริ่มอากาศดีแล้วนะคะ เริ่มมีสายลมมาแล้วเห็นไหมคะ ดอกไม้เวลาที่เขาเจอสายลมเขาจะมีชีวิตชีวา แล้วก็เนี่ยเหมือนเขา พลิ้วไหวทักทายเรานะคะ เวลาที่เขาโดนลมนี่ดอกไม้จะสดชื่นมาก เป็นธรรมชาติที่ทำให้เรารู้สึกว่า เย็นสบายนะคะ สบายตาสบายใจ ดอกไม้ที่โดนลมพัดพลิ้วไหวสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่ะ จุดนี้จะเป็นต้นเห็นไหมคะ ต้นก้ามปู อ่า อยากให้ดูความงามของต้นก้ามปู หรือต้น อ่า จามจุรีนะคะ ต้นก้ามปู ต้นจามจุรี ซึ่งเขาอาจจะเป็นต้นไม้ที่มีความเปราะบางกิ่งหักง่ายไปสักนิดนึงแต่ว่า โครงสร้างลำต้นเขามีความงดงามเป็นศิลปะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามมากนะคะแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา ตั้ง ลำต้นอยู่ริมถนนซึ่งณมุมจุดนี้นะคะถ้าเราไปยืนถ่ายภาพ มากเลยนะคะ ให้ร่มเงา เอาละค่ะจบคลิปวันนี้นะคะที่จิมทอมสันฟาร์มอำเภอปักธงชัยนครราชสีมานะคะที่หมู่บ้านอีสานแห่งนี้นะคะในบรรยากาศยามเย็นซึ่งทางฟาร์มก็กำลังจะปิดนะคะและก็หลังจากนี้วันนี้วันเสาร์มีคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันนะคะก็ใครที่ยังไม่เคยมานะคะก็แวะมาเที่ยวกันได้ที่จิมทอมสันฟาร์มนะคะแต่ถ้าใครเคยมาแล้วแต่ละปีเขาจะมีคอนเซปต์งานที่ไม่เหมือนกันแล้วก็จัดนิทรรศการเปิดบ้านจิมทอมสันนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปทุกปีนะคะสามารถมาชมได้นะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อบัตรซื้อตั๋วที่หน้าฟาร์มแล้วก็นั่งรถรางเข้ามาเดินชมทุ่งคอสมอสทุ่งดาวกระจายสวยๆมาชมวัฒนธรรมหมู่บ้านอีสานนะคะได้รับความรู้ได้รับความสนุกแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆงามๆกลับไปเป็นที่ระลึกนะคะเก็บไว้ในความทรงจำอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะจิมทอมสันฟาร์มวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ